สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนพลาจามาออกทริปที่จังหวัดนครปฐมจ้า
เอ้ยไม่ใช่
ลำปาง
ที่ไหนนะลูก
จังหวัดลำปาง
โอ้ลำปางเหรอ
จังหวัดลำปางเย้มากเลย
ที่ไหน โอ้สวย
เป็นตำรวจ
<laughs> ไม่ใช่ ใส่หมวกอ่าพร้อมยังพร้อมลุยฝนยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมลุยฝนยังคะ
ยังไม่พอลูกฝนค่ะ
อ้าวยังไม่พร้อมเหรอคะอ้าวแล้วจะพร้อมตอนไหน
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง S Family Trip ครอบครัวพาเที่ยวค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนพลาจามาออกทริปที่จังหวัดนครปฐมจ้า
เอ้ยไม่ใช่
ลำปาง
ที่ไหนนะลูก
จังหวัดลำปาง
โอ้ลำปางเหรอ
จังหวัดลำปางเย้มากเล
ที่ไหน จังหวัดลำปางโอเค
ย เย้มากเลยค่ะ
พร้อมยังเอ่ยลูก
พอแล้วค่ะ
โอเคพร้อมแล้วนั้นก็ไป ทริปนี้ครอบครัวของเราก็จะเดินทางกันไปที่จังหวัดลำปาง สำหรับจังหวัดลำปางนะครับก็จะเป็นจังหวัดที่สิบหกของครอบครัวเรา โอ้วันนี้ก็ วันศุกร์นะครับก็เส้นทางด้านข้างของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตก็ รถเยอะเลย จริงๆวันนี้ครอบครัวเราแผนไว้ว่าจะออกเดินทางตั้งแต่เที่ยง แต่ไปๆมาๆนะกว่าจะเตรียมตัวกว่าจะทำนู่นทำนี่ก็ ห้าโมงเย็นนะครับกว่าจะได้ออก ดูจากท้องฟ้าแล้วตอนนี้ แจ่มใสนะครับแต่ว่าช่วงที่เรา อาออกเดินทางกันเนี่ยก็จะเป็นช่วงของพายุโนรูเข้านะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอฝนกันหรือเปล่านะครับแล้วก็ต้องมาคอยดูกัน นั่งทำอะไรกันคะ
นั่งกินโดนัทค่ะ
นั่งกินโดนัท โอเค อ่ะแล้วใส่เสื้อกันฝนทำไมกันเนี่ย
เพราะว่าฟ้ามันมืดมากเลย
ฟ้ามืดมากเลยเหรอ
ใช่
พร้อมลุยกันไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมลุยกันไหมโอ้เสียงฟ้าร้อง พร้อมไหม
มาแล้วค่ะ
ฝนมาแล้วค่ะ แล้วหนูพร้อมลุยไหม
พร้อมดูมากเลยค่ะ
โอ้โหพร้อมลุยมากเลย โอเค รีบแต่งตัวแล้วก็กินกันเร็ว จะได้หนีฝน ฝนไล่มาข้างหลังแล้วลูก
ชุดเรียกฝนใหม่
อ๋อ ชุดกันฝนใหม่ ได้ทดลองแน่นอนลูก
แม่จะฝนใหม่
ฝนตกแล้วนะครับ
พร้อมลุยฝนแล้วค่ะ
อ่า โอ้พร้อมลุยฝนแล้วค่ะ
นี่
นิววะ
หนูใส่หมวดจะนอนหมวด
โอ้สวย
เป็นตำรวจ
<laughs> ไม่ใช่ ใส่หมวก
เป็นตำรวจ
อ่า พร้อมยัง พร้อมลุยฝนยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมลุยฝนยังคะ
ยังไม่พอรู้ฝนค่ะ
อ้าว ยังไม่พร้อมเหรอคะ
ค่ะ
อ้าว แล้วจะพร้อมตอนไหน
พร้อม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 ที่ออกเดินทาง
อ๋อ พร้อมตอนที่ออกเดินทางก็เนี่ยจะออกเดินทางแล้ว เรายังไม่ถึงนครสวรรค์เลยลูก หกโมงแล้ว มืดแล้ว โอเค โอเค พร้อมแล้ว ไปกันเลย ลุยฝนกัน สำหรับเส้นทางที่เราใช้ในวันนี้เราก็ออกจากบ้านนะครับ วิ่งมาทาง ปทุมธานี หลังจากนั้นเราก็ออกเส้นถนนสามสี่เจ็ด แล้วก็ตัด มาทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต หลังจากนั้นเราก็วิ่งตรงมายังบางปะอิน พอถึงถนนสายเอเชียเราก็วิ่งตรงยาวไปจนกว่าจะถึงนครสวรรค์กันเลย อะไรคะ
น้องไทยกินสปาเกตตี้ไหมคะ
กินอะไร
กินปลา กินสปาเกตตี้ค่ะ
ใครใครกินสปาเกตตี้
หนู หนูอยากกินปลาเกตตี้
อ้าวแล้วไหนเลือกไข่ตุ๋นมาไม่ใช่เหรอแล้วทำไมไม่กินไข่ตุ๋นอ่ะ
หนูหนูอยากกินชาดู
ไข่ตุ๋นด้วยสปาเกตตี้ด้วยเหรอ อืม อ่ะรีบกินกันเพิ่งถึงนครสวรรค์เอง <laughs> สามทุ่มแล้ว อะไร
หนูอยากกินสปาเกตตี้อีก
อะไร ฮะอ้าว
อร่อยค่ะค่ะ อร่อยไหมบอกสิ อร่อยมากเลยค่ะ
ว้าว อ่ะรีบกินเนาะลูกเนาะจะได้ไปกันต่อ ก่อนจะถึงตัวเมืองนครสวรรค์นะครับเราจะใช้ทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์หรือถนนสายหนึ่งสองสองนะครับวิ่งตัดออกมาจนถึงถนนหมายเลขหนึ่งหรือถนนพหลโยธินจากนั้นเราก็จะวิ่งตรงยาวไปถึงลำปางเลย ตอนนี้ก็เที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวเราคงหาที่พักที่จังหวัดตากนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทางต่อไปลำปาง อ่าเป็นไงบ้างลูก ฮะ เป็นไงกันบ้างคะ เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยค่ะ
ไม่เมื่อยเหรอ ทายเมื่อยเมื่อยไหมลูก
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่เมื่อย
อันนี้อันนี้แฉะเลย
โอ้โห เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ไม่เหนื่อยเลย โอ้โห ป๊าป๊าเมื่อยอ่ะ <laughs> วันนี้เราเรานอนที่ที่ที่ไหนกันคะ ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดตาก
จังหวัดตากเนาะ พักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเดินทางไปลำปางต่อ เนาะ เดี๋ยวอมยิ้มกัน กินอมยิ้มกันอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็นอนกันได้แล้วเนาะ ดึกแล้วลูก โอเคไหม
อะไรค่ะ
อ่า แล้วเดี๋ยวค่อยกินตอนเช้าต่อ โอเคปะ
ไม่ใช่ค่ะ
โอเคนะคะ
ถ้าหนูไม่ได้ชี้ไม่ชัวอัน
ไม่ได้มาซื้อมาสองอัน ใช่ใช่กับคนละอันไง
ป๊าป๊าคะแต่ว่ามันจะเก็บไว้ได้ยังไงคะมันไม่มีฝา
อ่า แล้วหนูก็ทิ้งถุงไปแล้วเหรอ
ค่ะ
อ้าว อ่า ก็อมอมอมไป เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ โอเค รีบๆกิน เดี๋ยวนอนกันพักผ่อนกันลูก พรุ่งนี้เช้าเดินทางต่อ
เย้
ลำปาง หนึ่งร้อยแปดสิบ โล จากจังหวัดตากนะครับ เราก็ใช้ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ หรือถนนพหลโยธินนะครับ วิ่งตรงยาวๆเลย จนกว่าจะถึงลำปาง ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะครับ โอ้ ระหว่างทางก็จะเป็น ทิวเขา แล้วก็ต้นไม้สองข้างทาง บรรยากาศดีมากๆเลย เจอพี่ๆออกทริปกันสองคันนะครับ ในที่สุดเราก็ถึงลำปางแล้ว
อ่าตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดลำปางแล้ว อ่า ใช้เวลากันพอสมควรเลย
ถึงจังหวัดลำปางแล้ว
ถึงแล้วใช่ จังหวัดลำปางแล้ว
หนูอยากไปเก็บสตรอเบอรี่
มันมีที่ไหนแล้วลูก ระวังนะริมถนน โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
ฝากติดตามรับชม อี พี ต่อไปของครอบครัวเราด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ต้องขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ